สถานที่สวยๆที่ดิฉันอยู่ตอนนี้นะคะ คือวัดถ้ำน้ำตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ บริเวณวัดนะคะมีเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่นี่ จะได้กราบสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อเงินที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ คือความอลังการของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำแห่งนี้ ด้านในจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อมากมายเลยล่ะค่ะ สามารถกราบไหว้ขอพรนะคะ และก่อนที่จะเข้าไปภายในถ้ำนะคะ ก็ต้องจุดธูปบอกกล่าวและขออนุญาตก่อน จากนั้นเข้ามาด้านในนะคะ จะได้สักการะพระจักรพรรดินาคปรกที่งดงามมากๆสำหรับวัดถ้ำน้ำถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดราชบุรีค่ะ มีความมหัศจรรย์และอันซีนของธรรมชาติ ภายในถ้ำนะคะจะผ่านเนินเขาเล็กๆที่มีพระพุทธรูปและบันไดพญานาคทอดยาวไปสู่ปากถ้ำเลยล่ะค่ะ ที่นี่เป็นถ้ำหินแกรนิตขนาดใหญ่นะคะ ภายในถ้ำมีน้ำบาดาลธรรมชาติไหลเวียนอยู่เสมอ จึงเป็นที่มาของคำว่าถ้ำน้ำ ความงดงามที่มีให้ชมนะคะ ตั้งแต่ปากถ้ำเลยจนถึงภายในถ้ำนะคะ เดินทอดยาวเลียบมากับน้ำนะคะ ห้องโถงของถ้ำส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นเพดานสูงและมีหินงอกหินย้อยตามส่วนต่างๆให้เห็น และมีการประดับไฟหลากสีสันให้สวยงามนะคะ สามารถถ่ายรูปเก็บบันทึกความประทับใจได้เลย ไฮไลท์ภายในถ้ำนะคะ คือมีเสาหินขนาดใหญ่ที่เกิดจากหินงอกหินย้อยจากเพดานน้ำลงสู่ถ้ำนะคะ ผนังถ้ำก็จะมีร่องรอยและลวดลายที่เกิดจากการเซาะของกระแสลม ใครที่มีความเชื่อและศรัทธาในพญานาค สามารถมากราบสักการะขอพรที่นี่ได้เลยล่ะค่ะ สำหรับวัดถ้ำน้ำนะคะ จะมีน้ำอยู่เกือบเต็มพื้นที่ทั้งหมด เป็นน้ำที่ไหลมาจากลำคลองที่ติดกับวัดนะคะ และไหลออกไปสู่ทางที่เรียกว่าปล่องน้ำ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเข้าชมได้นะคะ เวลาเปิดให้เข้าชมนะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าเข้าชมฟรีนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินอกจากนี้นะคะ ภายในถ้ำน้ำก็จะมีลิงจำนวนมากบริเวณเขานะคะ นักท่องเที่ยวที่ไปนะคะ ก็สามารถนำอาหารไปเลี้ยงลิงได้ ในบริเวณที่ทางวัดกำหนดนะคะ เพื่อไม่ให้ลิงเข้ามาสร้างความวุ่นวายภายในวัดนั่นเองค่ะ